สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงตามราศีเกิดกันบ้างนะคะ ในแต่ละราศีเกิดนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากคนราศีเมษค่ะ คนที่เกิดราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ สองไม้เท้าค่ะ ใบที่สองค่ะ เดอะสตาร์ค่ะ ใบที่สามค่ะ สี่ดาบค่ะ ใบที่สี่ค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ ใบที่ห้าค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดราศีเมษนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ การงานของคุณนะคะ จะมีบัดดี้นะคะ มีคู่หูนะคะ คอยช่วยเหลือกันนะคะ ทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ จะมีเรื่องราวที่ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ หรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ จุดประกายให้คุณนะคะ ได้มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แล้วก็ทำ เอ่อ สิ่งต่างๆได้ดีนะคะ ในช่วงเวลานี้ แต่ถ้าใครที่คิดจะลงทุนในช่วงเวลานี้นะคะ หรือว่าคิดที่จะทำอะไรที่อาจจะ เอ่อ เกี่ยวกับการ ลงทุนหรือว่าออกไปหางานใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็อาจจะต้อง รอดูสถานการณ์สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีอะไรที่ไม่แน่นอนอยู่นะคะ อาจจะทำให้คุณมีปัญหาได้นะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลให้ดีๆกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยคิดและตัดสินใจอีกทีค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานนะคะ กับคนที่เป็นคนที่เราไม่ชอบหน้าหรือเขาไม่ชอบหรือเขาไม่ชอบหน้าเราในช่วงเวลานี้ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณใจเย็นนะคะ แล้วก็ คอยที่จะ รับฟังนะคะ หรือว่า มี สตินะคะ ในการที่จะ แยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานออกจากกันนะคะ รับรองค่ะว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นได้อย่างดี คุณถ้าเกิดคุณมีสตินะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆนะคะ คุณก็จะสามารถแก้ไขได้นะคะ คุณสามารถที่จะชนะศัตรูของคุณได้นะคะ ด้วย ตัวของคุณเองนะคะ ด้วยความสามารถแล้วก็ สติของคุณค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คนที่เกิดราศีเมษนะคะ จะมีโอกาสนะคะ ได้ มีการงานที่มั่นคงขึ้นนะคะ มีการขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมี การ ตั้งหลักตั้งฐานนะคะ หรือว่ามีการก่อ มีการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ นำทางไปสู่ สิ่งดีๆในอนาคตค่ะ ขอให้คนที่เกิดราศีเมษทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ